ในผืนป่าหนาทึบ มืดสนิทและเงียบสงัด ยังคงมีจิตอย่างน้อยหนึ่งดวงที่หลบหนีความวุ่นวายเข้ามาต่อสู้กับกิเลสและความกลัวภายในจิตใจ เมื่อหลับตาลงท่ามกลางความวิเวก ค่ำคืนได้ก้าวล่วงไปเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ความกลัวยิ่งถาโถมเข้ามา ขณะที่เวลาคอยกลืนกินทุกสิ่ง จิตที่มุ่งมั่น อดทนสู้กับกิเลสของตนเองโดยไม่หนีไปไหน อยู่กับความกลัว จนเลยความกลัว และไม่กลัวอีกต่อไป จากความวังเวงก็แปรเปลี่ยนเป็นความสงบ พระป่าผู้ใฝ่หาความสงบมีกิจวัตรที่เรียบง่ายในทุกๆวัน โดยเริ่มขึ้นในเวลาประมาณตีห้า พระสงฆ์ขึ้นมาปัดกวาดศาลาและจัดอาสนะ พอถึงเวลาหกนาฬิกาก็ออกบิณฑบาต เพราะความสันโดษทำให้วัดอยู่ห่างจากชุมชนค่อนข้างไกล ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร โดยปกติจะใช้เวลาบิณฑบาตประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที แสงแดดสีเหลืองทองอันอบอุ่น ส่องกระทบจีวรสีเปลือกไม้ บวกกับเหล่าศรัทธาสาธุชนที่รอใส่บาตรด้วยรอยยิ้มที่ปิติสุข ล้วนเกิดจากศรัทธาที่ยากจะอธิบาย นับเป็นภาพที่เรียบง่ายและงดงามยิ่งนัก ญาติธรรมทุกเพศทุกวัย ยืนรอใส่บาตรก่อนไปเรียนหรือไปทำงาน เป็นที่ประจักษ์ว่าพระสงฆ์มีความสำคัญอย่างแน่นแฟ้นกับผู้คนมาตลอดหลายพันปี เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตและวิญญาณ เมื่อพระสงฆ์บิณฑบาตกลับมาแล้ว ก็สวดมนต์ทำวัดเช้าร่วมกัน ในเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที ขณะเดียวกันญาติธรรมก็พร้อมใจกันมาตระเตรียมภัตตาหารถวายพระ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำกันเป็นประจำทุกวัน พอถึงเวลา เจ็ดนาฬิกา ญาติโยมถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ จากนั้นพระสงฆ์ให้พรแก่ญาติโยม แล้วญาติโยมก็ออกมารับประทานอาหารร่วมกันที่โรงครัว หลังจากพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว พระสงฆ์ผู้คอยอุปถากพระเถระก็ทำหน้าที่ล้างบาตร เก็บอาสนะ ปัดกวาดศาลา แล้วจึงแยกย้ายกันไปปฏิบัติกิจส่วนตัว หรือภาวนาตามหนทางของแต่ละท่าน เวลา สิบห้านาฬิกา พระสงฆ์ออกจากการปฏิบัติภาวนา เพื่อลงมาทำกิจวัตรร่วมกัน เช่นกวาดลานวัด ทำความสะอาดบริเวณวัดเป็นต้น เมื่อถึงตอนเย็น พระอุปถากจะมาต้มน้ำสมุนไพรที่โรงต้ม เพื่อถวายแก่พระเถระได้สรงน้ำ ซึ่งน้ำต้มสมุนไพรนี้มีการใช้มาช้านาน มีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพ ทำให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดี จึงเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อกิจวัตรต่างๆเสร็จสิ้นลง พระสงฆ์จึงแยกย้ายกันเข้าป่าเพื่อเร่งความเพียร ปฏิบัติภาวนา ค้นหาความสงบและสัจธรรม ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้อบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์มาหลายยุคหลายสมัย เมื่อถึงวันโกน สิบสี่ค่ำ หรือก่อนวันพระหนึ่งวัน พระสงฆ์จะปลงผม ซึ่งพระสงฆ์ที่บวชมานาน มีความชำนาญแล้วก็จะปลงผมด้วยตัวท่านเอง พอถึงวันพระสิบห้าค่ำ พระสงฆ์จะลงทำสังฆกรรมในพระอุโบสถ เพื่อสวดปาติโมกข์ ทบทวนศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ และสำรวจตัวเองว่าได้ปฏิบัติตามพุทธบัญญัติครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ ทั้งหมดนี้คือกิจวัตรของพระป่าที่มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย สมถะ เพราะเป้าหมายที่แท้จริงนั้นไม่ใช่ความสุขที่สมมุติขึ้นมา แต่คือการแสวงหาความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นั่นคือจุดที่จิตเข้าสู่ความสงบได้อย่างแท้จริง ผู้ใดวางใจให้เป็นกลางได้ ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง หลวงปู่เทศ เทศรังสี